บัณฑิตคือคนฉลาด หรือคนดำเนินชีวิตด้วยปัญญา มีคุณสมบัติที่ท่านแสดงไว้หลายแบบหลายอย่าง เช่นในพุทธพจน์ต่อไปนี้ ในลักขณสูตร จินตาสูตร และอโยนิโสสูตร อังคุตตรนิกาย ติกนิบาต มีพุทธพจน์แสดงคุณสมบัติของบัณฑิตดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย คนพาลมีกรรมเป็นเครื่องกำหนด บัณฑิตมีกรรมเป็นเครื่องกำหนด ต่างก็ปรากฏแจ่มฉายด้วยความประพฤติของตน ผู้ประกอบด้วยธรรมสามประการ พึงทราบว่าเป็นพาล คือด้วยกายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริต ผู้ประกอบด้วยธรรมสามประการ พึงทราบว่าเป็นบัณฑิต คือด้วยกายสุจริต วจีสุจริต มโนสุจริต ภิกษุทั้งหลาย ลักษณะของบัณฑิต เครื่องหมายของบัณฑิต แนวความประพฤติของบัณฑิตมีสองประการ ดังนี้ กล่าวคือ บัณฑิตเป็นผู้มีปกติคิดความคิดดี มีปกติพูดถ้อยคำดี มีปกติทำการดี ภิกษุทั้งหลาย ผู้ประกอบด้วยธรรมสามประการ พึงทราบว่าเป็นบัณฑิต กล่าวคือ ตั้งปัญหาโดยแยบคาย แก้ปัญหาโดยแยบคาย และเมื่อคนอื่นแก้ปัญหาได้แยบคาย ด้วยถ้อยคำกลมกล่อม สละสลวย ได้เหตุได้ผล ก็อนุโมทนา ในสูตรที่หนึ่งและสูตรที่สองของภาลวรรคที่ห้า อังคุตตรนิกาย ทุกกนิบาต มีพุทธพจน์แสดงคุณสมบัติของบัณฑิตดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย คนพาลมีสองดังนี้ คือผู้แบกภาระที่ไม่มาถึงหนึ่ง ผู้ไม่แบกภาระที่มาถึงหนึ่ง บัณฑิตมีสองดังนี้ คือ ผู้แบกภาระที่มาถึงหนึ่ง ผู้ไม่แบกภาระที่ไม่มาถึงหนึ่ง ในเรื่องพระสุธรรมเถระ ขุททกนิกายคาถาธรรมบท มีพุทธพจน์แสดงลักษณะของภิกษุพาล อันเป็นลักษณะตรงกันข้ามกับบัณฑิตดังนี้ ภิกษุพาล ปรารถนาคำสรรเสริญที่ไม่เป็นจริง ความเด่นออกหน้าในหมู่ภิกษุ ความเป็นใหญ่ในอาวาสทั้งหลาย และการบูชาในตระกูลคนอื่น เขาคิดว่า ขอให้คนทั้งหลาย ทั้งพวกคฤหัสถ์และบรรพชิต จงสำคัญว่า สิ่งที่ทำสำเร็จแล้วก็เพราะอาศัยเราคนเดียว ขอให้ทั้งสองพวกนั้นจงอยู่ในอำนาจของเราเท่านั้น ในกิจน้อยใหญ่ไม่ว่าอย่างใดอย่างใด คนพาลมีความดำริดังนี้ ความริษยาและมานะความถือตัวจึงมีแต่พอกพูน ทรงแสดงลักษณะของสัตบุรุษในคาถาธรรมบทเรื่องภิกษุห้าร้อยรูป และเรื่องพระเถระผู้ตั้งอยู่ในธรรมดังนี้ สัตบุรุษทั้งหลายไปไม่ติดทุกสถาน สัตบุรุษไม่ปราศัยเพราะอยากได้กาม บัณฑิตถูกสุขหรือทุกข์ก็ตามกระทบเข้า ย่อมไม่แสดงอาการขึ้นขึ้นลงลง บัณฑิตไม่ทำชั่วเพราะเหตุแห่งตน หรือเพราะเหตุแห่งบุคคลอื่น ไม่พึงปรารถนาบุตร ทรัพย์ รัฐความสำเร็จแก่ตนโดยไม่ชอบธรรม บัณฑิตนั้นพึงเป็นผู้มีศีลมีปัญญาประกอบด้วยธรรม ในสักไคหกสูตรสังยุตตนิกายนิทานวรรค มีพุทธพจน์ว่า ผู้ใด เขาสักการะก็ตามไม่สักการะก็ตาม ย่อมมีสมาธิไม่หวั่นไหว เป็นอยู่ด้วยความไม่ประมาท ผู้นั้นซึ่งมีปกติเพ่งพินิจ ทำความเพียรตลอดเวลา เห็นแจ้งด้วยความเข้าใจอันสุขุม ยินดีในความสิ้นอุปาทาน ท่านเรียกว่าสัตบุรุษ ในเรื่องบัณฑิตสามเณร ขุตตกนิกายคาถาธรรมบท มีพุทธพจน์ดังนี้ คนไขน้ำย่อมไขน้ำไป ช่างศรย่อมดัดลูกศร ช่างถากย่อมถากไม้ บัณฑิตทั้งหลายย่อมฝึกตน ท่านละกุลตกะภัททิยะ เป็นผู้ปรากฏชื่อเสียงในพระพุทธศาสนา มีเสียงเพราะ เป็นผู้แสดงธรรมไพเราะ เป็นพระอรหันต์องค์หนึ่งในหมู่พระมหาเถระแปดสิบองค์ บรรลุปฏิสัมภิทา แต่ท่านตัวเล็กเตี้ยคล้ายสามเณร ถูกล้อเลียนอยู่เสมอ พระพุทธเจ้าตรัสเล่ากรรมที่ท่านได้ทำไว้ ในเกลิสีลชาดก และมีพุทธพจน์ท้ายชาดกนั้นอีกว่า หงส์ก็ดี นกกระเรียนก็ดี นกยูงก็ดี ช้างก็ดี เนื้อฟานทั้งหลายก็ดี ย่อมกลัวราชสีห์ทั้งนั้น จะวัดที่ร่างกายไม่ได้ฉันใด ในหมู่มนุษย์ก็เหมือนกัน ถึงแม้เป็นเด็ก ถ้ามีปัญญาก็นับว่าผู้ใหญ่ แต่ถ้าโง่ ถึงร่างกายจะใหญ่โตก็หาเป็นผู้ใหญ่ไม่ ในเรื่องพระโลลุทายีเถระ ขุตตกนิกายคาถาธรรมบท ทรงปรารภพระโลลุทายี ผู้ที่เมื่อคำอื่นอันคนควรพูด ก็ไพร่พูดคำอื่นไปเสีย ทรงนำเรื่องในอดีตมาตรัสเล่า แล้วมีพุทธพจน์ดังนี้ คนมีสุตตะน้อยนี้ ย่อมแก่ไปเหมือนโคถึก เนื้อของเขาย่อมเจริญ แต่ปัญญาหาเจริญไม่ ในขุททกนิกายคาถาธรรมบท ยังมีเรื่องพระลกุณตกะภัททิยเถระอีกเรื่อง มีข้อความว่า พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวัน วันหนึ่ง เมื่อพระลกุณตกะภัททิยเถระนั้น ไปสู่ที่บำรุงพระศาสดา พอหลีกไปแล้ว ภิกษุผู้อยู่ป่าประมาณสามสิบรูป เดินสวนกัน พอเห็นท่านก็มาถวายบังคมพระศาสดา พระศาสดาทอดพระเนตร เห็นอุปนิสัยแห่งพระอรหันต์ของภิกษุเหล่านั้นแล้ว ตรัสถามปัญหานี้ว่า พระเถระองค์หนึ่งไปจากนี้ พวกเธอเห็นไหม พวกภิกษุทูลตอบว่า ไม่เห็นพระเจ้าข้า เห็นแต่สามเณรรูปหนึ่ง พระศาสดาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย นั้นไม่ใช่สามเณร นั้นเป็นพระเถระ พวกภิกษุทูลว่า เล็กนักพระเจ้าข้า พระศาสดาจึงตรัสพระคาถาเหล่านี้ว่า คนจะชื่อว่าเป็นผู้ใหญ่ เพียงเพราะมีผมหงอกก็หาไม่ ถึงวัยของเขาจะง่อม ก็เรียกว่าแก่เปล่า ส่วนผู้ใดมีสัจจะ มีธรรม มีอหิงสา มีความบังคับควบคุมตน มีความฝึกตน ผู้นั้นแหลเป็นปราชญ์ สลัดมลทินได้แล้ว เรียกได้ว่าเป็นผู้ใหญ่ ในนาลกสูตร ขุตตกนิกายสุตตนิบาต พระพุทธเจ้าตรัสกับนาลกดาบสว่า ห้วงน้ำน้อย ไหลดังสนั่น ห้วงน้ำใหญ่ ไหลนิ่งสงบ สิ่งใดพร่องสิ่งนั้นดัง สิ่งใดเต็มสิ่งนั้นเงียบ คนพาลเหมือนหม้อมีน้ำครึ่งเดียว บัณฑิตเหมือนห้วงน้ำที่เต็ม ในเรื่องโจรผู้ทำลายปม ขุททกนิกายคาถาธรรมบทภาลวัก โจรสองคนเป็นสหายกัน เข้าสู่พระเจตวันปนไปกับมหาชนผู้ไปเพื่อต้องการฟังธรรม โจรคนหนึ่งได้ฟังธรรมกถา แล้วบรรลุโสดาปัตติผล จึงไม่ลักของใคร โจรอีกคนหนึ่งได้ลักทรัพย์ประมาณห้ามาศก ที่ขอดไว้ที่ชายผ้าของอุบาสกคนหนึ่ง โจรที่ลักทรัพย์มา ได้เย้ยหยันเพื่อนผู้เป็นโสดาบันนั้นว่า ท่านไม่ยังแม้ค่าอาหารให้สำเร็จในเรือนของตน เพราะความเป็นคนฉลาดเกินไป พระพุทธเจ้าตรัสถึงกรณีนี้ว่า ผู้ใดเป็นพาล รู้ตัวว่าเป็นพาล ก็ยังนับว่าเป็นบัณฑิตได้บ้าง ส่วนผู้ใดเป็นพาล สำคัญตนว่าเป็นบัณฑิต ผู้นั้นแลเรียกว่าเป็นพาลแท้ๆในโขมทุสสูตรสังยุตตนิกายสคาถวรรค พระพุทธเจ้า ตรัสกับพราหมณ์และคฤหบดีชาวโขมทุสสนิคมว่า สัตบุรุษไม่มีในชุมนุมใด ชุมนุมนั้นไม่ชื่อว่าสภา ผู้ใดไม่พูดเป็นธรรมผู้นั้นไม่ใช่สัตบุรุษละราคะโทสะโมหะแล้ว พูดเป็นธรรม จึงจะเป็นสัตบุรุษ ในสรพังคชาดก มีภาษิตของท่านสรพังคดาบทว่า ผู้ใดเป็นธีรชน เป็นคนกตัญญูกตเวที คบหากัลยาณมิตร มีความภักดีมั่น กระทำกิจเพื่อผู้ตกทุกข์ ด้วยตั้งใจจริง คนอย่างนั้นท่านเรียกว่าสัตบุรุษ ในฐานสูตรอังคุตตรนิกายจตุกนิบาต พระพุทธเจ้าตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลาย มีฐานะอยู่สี่ประการดังนี้ กล่าวคือ หนึ่ง ฐานะซึ่งไม่น่าชอบใจที่จะทำ ทั้งเมื่อทำเข้า ก็เป็นไปเพื่อมิใช่ประโยชน์ก็มี สอง ฐานะซึ่งไม่น่าชอบใจที่จะทำ แต่เมื่อทำเข้า ย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์ก็มี สาม ฐานะซึ่งน่าชอบใจที่จะทำ แต่เมื่อทำเข้า ย่อมเป็นไปเพื่อไม่ใช่ประโยชน์ก็มี สี่ ฐานะซึ่งน่าชอบใจที่จะทำ ทั้งเมื่อทำเข้าก็เป็นไปเพื่อประโยชน์ก็มี บรรดาฐานะเหล่านั้น ฐานะซึ่งไม่น่าชอบใจที่จะทำ ทั้งเมื่อทำเข้าก็เป็นไปเพื่อไม่ใช่ประโยชน์ ฐานะนี้เห็นได้ว่า ไม่พึงกระทำโดยสถานสอง คือ ไม่พึงกระทำด้วยเป็นฐานะซึ่งไม่น่าชอบใจที่จะทำและไม่พึงกระทำด้วยเมื่อทำเข้าก็จะเป็นไปเพื่อไม่ใช่ประโยชน์ ฐานะซึ่งไม่น่าชอบใจที่จะทำ แต่เมื่อทำเข้าย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์ ในฐานะนี้ พึงทราบคนพาลและบัณฑิตได้ที่เรี่ยวแรงความเพียรความบากบั่นของคน กล่าวคือ คนพาลย่อมไม่พิจารณาเห็นว่า ฐานะนี้ไม่น่าชอบใจที่จะทำก็จริง แต่กระนั้นเมื่อทำก็จะเป็นไปเพื่อประโยชน์ ดังนั้นเขาก็ไม่กระทำฐานะนั้น เมื่อเขาไม่กระทำฐานะนั้น ก็เป็นไปเพื่อไม่ใช่ประโยชน์ ส่วนบัณฑิต ย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า ฐานะนี้ไม่น่าชอบใจที่จะทำก็จริง แต่กระนั้น เมื่อทำเข้า ก็จะเป็นไปเพื่อประโยชน์ เขาจึงกระทำฐานะนั้น เมื่อเขากระทำฐานะนั้นก็เป็นไปเพื่อประโยชน์ ฐานะซึ่งน่าชอบใจที่จะทำ แต่เมื่อทำเข้าย่อมเป็นไปเพื่อไม่ใช่ประโยชน์ แม้ในฐานะนี้ก็พึงทราบคนพาลและบัณฑิตได้ที่เรี่ยวแรงความเพียรความบากบั่นของคน กล่าวคือ คนพาลย่อมไม่พิจารณาเห็นว่า ฐานะนี้น่าชอบใจที่จะทำก็จริง แต่เมื่อทำเข้าจะเป็นไปเพื่อไม่ใช่ประโยชน์ ดังนั้น เขาก็กระทำฐานะนั้น เมื่อเขากระทำฐานะนั้นก็เป็นไปเพื่อไม่ใช่ประโยชน์ ส่วนบัณฑิต ย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า ฐานะนี้น่าชอบใจที่จะทำก็จริง แต่กระนั้น เมื่อทำเข้า ก็จะเป็นไปเพื่อไม่ใช่ประโยชน์ เขาจึงไม่กระทำฐานะนั้น เมื่อเขาไม่กระทำฐานะนั้น ก็เป็นไปเพื่อประโยชน์ ฐานะซึ่งน่าชอบใจที่จะทำ ทั้งเมื่อทำเข้าก็เป็นไปเพื่อประโยชน์ ฐานะนี้เห็นได้ว่าควรกระทำทั้งสองสถาน คือควรกระทำด้วยฐานะซึ่งน่าชอบใจที่จะทำ และควรกระทำ ด้วยเมื่อกระทำเข้าก็จะเป็นไปเพื่อประโยชน์ ในอิทธสูตรและวัติสูตรที่หนึ่ง อังคุตตรนิกายปัญจกนิบาต พระพุทธเจ้าตรัสว่า คนที่เรียกว่าเป็นปราชญ์เป็นบัณฑิต ก็เพราะบรรลุประโยชน์ที่มุ่งหมายทั้งสองประการ คือ ทิฏฐธรรมิกถะและสัมปรายิกถะ ผู้ใดเจริญด้วยศรัทธาศีลสุตะจาคะและปัญญา ผู้เช่นนั้นเป็นสัตบุรุษ มีวิจารณญาณ ย่อมถือเอาสาระในโลกนี้ไว้แก่ตนได้ ในอานิสังสสูตรและอุมมังคสูตรอังคุตตรนิกายจตุกนิบาต พระพุทธเจ้าตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย อาศัยสัตบุรุษแล้วพึงหวังอานิสงส์สี่ประการได้ กล่าวคือ จะเจริญด้วยศีลอย่างอริยะ จะเจริญด้วยสมาธิอย่างอริยะ จะเจริญด้วยปัญญาอย่างอริยะ จะเจริญด้วยวิมุตติอย่างอริยะ ดูกระภิกษุ บุคคลผู้เป็นบัณฑิตมีปัญญามาก ในโลกนี้ ย่อมไม่คิดการเพื่อเบียดเบียนตน ย่อมไม่คิดการเพื่อเบียดเบียนผู้อื่น ย่อมไม่คิดการเพื่อเบียดเบียนทั้งสองฝ่าย เมื่อจะคิด ย่อมคิดแต่การอันเป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่ตน คิดการอันเป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่ผู้อื่น คิดการอันเป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่ทั้งสองฝ่าย คิดการอันเป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่ชาวโลกทั้งหมดทีเดียว อย่างนี้แหลจึงจะชื่อว่าเป็นบัณฑิตมีปัญญามาก ในทุติยสัปปุริสสูตร อังคุตตรนิกายอัตตกนิบาต พระพุทธเจ้าตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย สัตบุรุษเกิดมาในตระกูล ย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อเกื้อกูลเพื่อความสุขแก่ชนจำนวนมาก คือย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อเกื้อกูลเพื่อความสุขแก่มารดาบิดา แก่บุตรภรรยา แก่คนรับใช้กรรมกรและคนงาน แก่หมู่มิตรและเพื่อนร่วมงาน แก่บรรพชนผู้ล่วงลับ แก่พระราชา แก่เหล่าเทวดา แก่สมณชีพราหมณ์ เปรียบเหมือนมหาเมฆ ช่วยให้ข้าวกล้าเจริญงอกงาม เป็นไปเพื่อประโยชน์ เพื่อเกื้อกูล เพื่อความสุขแก่ชนจำนวนมาก